ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอา หวยรัฐบาลไทยนะคะ ซึ่งเป็นชุด ที่นาคทำลงงวดที่แล้วนะคะเนาะอันนี้นาคก็ทำเสร็จแล้วนาคก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะอันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยนะคะเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะทุกสายงานอาชีพนะคะวันนี้เราก็มาต่อกันที่หวยรัฐบาลไทยนะคะซึ่งว่าชุดนี้นะคะนาก็ทำเสร็จแล้วนะคะปกตินะคะก็คือชุดนี้งวดที่แล้วนาก็ลงนะคะอันนี้นะคะเพื่อนพี่ หลักสิบนะคะแล้วก็หลักหน่วยนะคะก็คือมันก็เข้าตรงหลักนะคะเนาะแล้วก็จะมีตัวหนังสือเล็กๆนะคะที่หน้ากันขึ้นมานะคะก็คือ อ่าหกกับเก้าคือเป็นตัวเดียวกันนะคะเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นตัว ปากกา อ่าหมึกไม่เข้มนะคะเนาะแต่วันที่นาคตัดนะคะนาคใช้หนึ่ง สามสี่ตัดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ อ่าตัวที่นาคตัดอ่ะคือมันมันไม่มานะคะเนาะมันก็จะมาตัวรอบ นอกที่ว่านาคกลับจากหกกับเก้าให้เป็นเป็นตัวเดียวกันนะคะก็คือเข้าไปที่หกเจ็ดนะคะก็คือเข้าที่หลักตรงนะคะ แล้ววันนี้นะคะนาคก็ใช้ อ่าล็อกเลข ตัวเดิมนะคะใช้ล็อกเลขชุดเดิมนะคะชุดที่นาคเอาขึ้นมาเป็นสิบขึ้นมาเป็นหน่วยนะคะ ก็คือมาตั้งหลักแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดบนตรงนะคะเป็นชุดบนตรง แต่งวดนี้นะคะนาคจะใช้เลขตัวตัดนะคะก็คือมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้านะคะทั้งหมดนาคจะใช้ตัวตัดทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะคะ ตัวตัดชุดนี้นะคะมันจะเป็นชุดหลักสิบหน่วยนะคะแต่มันจะไม่ได้เน้นนะคะว่ามันจะอยู่ร้อยอยู่สิบอยู่หน่วย แต่จริงๆแล้วก็คือ ชุดนี้เป็นสิบหน่วยนะคะนาคก็ ไม่แน่ใจนะคะว่าชุดนี้มันจะอยู่สิบหรือจะอยู่หน่วยนะคะแต่นาคก็จะเอา ตัวเลขที่มันชนนะคะหมายถึงว่าถ้ามันชนสิบเราก็ดูไปที่สิบนะคะ แล้วอันนี้นะคะ ก็ชนไปที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่ศูนย์นะคะแล้วชุดปักหลักนะคะปักหลักสิบปักหลักหน่วย นะคะหน้าก็ทำเสร็จแล้วนะคะเมื่อคืนลงแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็วันนี้ เราก็มาจับชุดบนตรงๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น เดี๋ยวนะคะพอดีหน้าติ๊กไว้นะคะว่า <laughs> โหลดงานลงแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าสิบบนนะคะ ทั้งหมดห้าชุด เทียบชนนะคะ นาคชนออกมาแล้วนะคะ มันก็จะได้สองได้หนึ่งนะคะ แล้วก็หกกับเก้านะคะ แต่ที่เด่นที่สุดที่ชนเยอะที่สุดก็คือสองนะคะ แล้วก็มาหนึ่งแล้วก็มาหกกับเก้านะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆดูอ่าหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยนะคะ นาคใช้แค่ชุดเดียวนะคะ อ่าชุดเดียวเนี่ยหมายถึงว่ามันจะชนอยู่ เดี๋ยวนะคะ กี่กี่สูตรสองสูตรนะคะ สองสูตรชนนะคะ แต่นาคชนแค่ชุดเดียวนะคะ ก็ได้หกได้เก้าได้แปดได้เจ็ดนะคะ แต่ทุกอย่างนะคะก็คือ ชนออกมาแล้วคือมันได้ประมาณนี้ใช้ชุดเดิมนะคะ ที่งวดที่แล้วได้เจ็ดก็ได้แปดใช้ชุดเดิมนะคะ นาคใช้ชุดเดิมนะคะ แล้วงวดนี้นะคะ งวดนี้อันนี้นะคะนาคก็ใช้ชุดเดิมนะคะ ใช้ชุดเดิมของงวดที่แล้วนะคะ หลักสิบหลักหน่วยใช้ชุดเดิมทั้งหมดนะคะ อ่าเดี๋ยวนะคะ อันนี้มันเขียนตัวไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้นาคตัดดับคู่ให้แล้วนะคะ นาคตัดดับคู่ให้แล้วนะคะ ของนาคคือมันจะมีดับคู่นะคะ นี่ค่ะ แต่ดับคู่เนี่ย ตั้งแต่ต้นปีมามันหลุดกี่ครั้งแล้วนาคยังไม่ได้ดูนะคะ เพื่อนพี่เนาะเพราะว่า ในชุดดับคู่เนี่ยหนึ่งปีนะเขาจะหลุดอยู่ประมาณสามงวดนะคะ แต่นาคก็ใช้ดับนะคะ คือมันหลุดก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันหลุดนะคะ แต่ก็คือใช้ตัว ตัวดับคู่มาดับตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ ตัวตัดศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้านะคะ หนึ่งชนนะคะสองชนนะคะ แล้วก็ศูนย์ชนนะคะห้าคือมาชนที่หลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็คือ หลักที่ เราชนออกมานะคะ มันก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ก็คือหลักนี้นะคะ ตัวกันของนาคเลยค่ะ มีหลักศูนย์หลักหนึ่งแล้วก็หลักสองนะคะ ส่วนหลักห้า หลักห้ามันก็คือจะเป็นหลักหน่วยนะคะเพื่อนพี่ นะคะ มันก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ตัวเลขที่เหลือก็ จะเหลือไม่มากนะคะ แต่ดับงวดนี้นะคะเพื่อนพี่นาคก็ยังไม่กล้าดับอีกนะคะ เพราะว่าเพราะว่า ตัวดับอ่ะมันชนกับตัวเด่นทั้งหมดเลยนะคะ ตัวดับมันชนกับตัวเด่นหลักหน่วยของนาคแทบจะทุกตัวเลยนะคะ นาคก็เลยยังยังไม่ดับนะคะเนาะแต่อันเนี้ยคือนาคก็ทำเสร็จแล้วนาคก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ หลักสิบนะคะก็คือชนศูนย์ชนหนึ่งชนสองนะคะ หลักสิบชนศูนย์ชนหนึ่งชนสองนะคะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ มันมาชนแค่ห้าหลักเดียว เพราะฉะนั้นแล้วคือ ถ้าเราจะดูตามหลักนะคะ หลักหนึ่งก็แค่นี้ หลักสองก็แค่นี้ แล้วก็หลักศูนย์ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ ถ้าหลักห้านะคะ หลักห้ามันจะมาแค่นี้ก็เท่ากับว่า คือมันก็ตามล็อกแค่นี้ค่ะเพื่อนๆพี่ ตัวเลขไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะเนาะเดี๋ยวอันนี้น่าจะลงชุดนี้ก่อนนะคะเนาะทั้งหมดนะคะ บนน่าจะทำทั้งหมด ก็จะมีชุดตรงนะคะ แล้วก็ชุดวัดใจนะคะ ชุดวัดใจบนแล้วก็ชุดตรง นาคไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเป็นสองชุดนะคะ นาคน่าจะทำสองชุดหรือสามชุดไม่แน่ใจนะคะ เนาะก็จะทำประมาณนี้นะคะ อันนี้นาคก็ ตัดออกมาแล้วนะคะ แต่เพื่อนๆพี่ดูนะ ดับเดียวของหน้านะคะ ดับเดียวนะคะ มันมีแปดมีหกมีเก้านะคะ เพื่อนๆพี่ เพราะฉะนั้นก็คือมันติดมันติดเด่นของนาคนะคะ คือมันติดเด่นหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือนาคก็เลยยังไม่ดับนะคะ หลักหนึ่งนะคะ หลักหนึ่งก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ หลักสองก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็หลักศูนย์ก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ หลักห้านะคะ ถ้าเราจะเอาตามตัวชนตัวนี้นะคะ มันก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะดับ เดี่ยวออกอีก ตัวเลขจะเหลือเหลือน้อยมาก เหลือน้อยมากๆเลยนะคะเพื่อนพี่ตัวเลขจะเหลือแค่ ไม่กี่ตัวนะคะ ตัวเลขจะเหลืออยู่แค่สองชุดเท่านั้นนะคะ ถ้าดับ ตามที่มันดับมาอย่างนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือดับมันเป็นมันเป็นตัวตัวเด่นหลักหน่วยของนาคทั้งหมดเลยนะคะ นาคก็เลยยังไม่ดับนะคะเพื่อนพี่เนาะ อันนี้นาคก็เอามาตัด ให้เพื่อนๆพี่ดูประมาณนี้ก่อนนะคะเนาะใครชอบล็อกไหนก็คือจัดไปได้เลยนะคะ เพราะว่าในหนึ่งล็อกมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ ประมาณนะคะ ถ้าจะตัดดับออกแล้วนะคะ หลักหนึ่งหลักหนึ่งจะเหลือแค่ชุดเดียว หลักสองจะเหลือแค่ชุดเดียวนะคะ แต่ถ้าเราไม่ตัดดับเดี่ยวออกนะคะในหนึ่งชุดมันจะเหลืออยู่แค่สี่ชุดนะคะ แต่นี้นาคก็ตัดออกมาให้ประมาณนี้ก่อนนะคะนาคใช้ดับดับคู่ตัดนะคะแต่ดับเดี่ยวยังไม่ตัดนะคะเพราะว่ามันตรงกระดิ่นนะคะ ถ้ายังไงก็คลิปนี้นะคะนาคก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนพี่ฝากเพื่อนเพื่อนพี่นะคะกดติดตามฝากเพจแล้วก็เฟซนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะเดี๋ยวนาคจะเอาตัวเลขนะคะที่อ่าเขาเรียกว่าตัวเลขชนนะคะว่าตัวไหนมันชนเยอะที่สุดเดี๋ยวนาคก็จะเอามา อ่า สรุปนะคะก่อนหวยออกให้อีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็นาคตัดดับดับคู่ให้ประมาณนี้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ